ไกลปืนเที่ยง ไม่ได้ยินเสียงปืนมันดังเปรี้ยง ไม่อาจจะรู้เลยว่าคนเขาทำอะไรกันอยู่ ไกลปืนเที่ยง
เฮ้ย พวกคุณมาทำไมกันเยอะแยะอย่างนี้ล่ะครับเนี่ยอุ้ย
ผมจะไปจับแมงดาครับ
จับแมงดาผมไม่ใช่แมงดานะโอ้โหจะมาจับผมทำไมอ่ะ
เฮ้ยนึกว่าคุณเป็นแมงดา
ไม่ใช่
ผมจะไปจับแมงดาอยู่ที่ทุ่ง
ในทุ่งไปกันเยอะๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ครับผม
ผมได้ยินแต่ว่าเขาจับแมงดากันเนี่ยเขาจับกันกลางคืนไม่ใช่เหรอครับ จับกลางวันแล้วครับ
ไม่บ้านผมจับกลางวันครับ
มาจับกลางวัน
ครับผม
แปลกดีนะถ้าอย่างนั้นผมขอไปด้วยคนได้ไหมครับ อยากไปดูมันแปลกดี
ได้ครับได้ครับได้ครับไปเยอะแยะเลยรถอยู่ตรงนี้
ไปดู จับแมงดา
ครับผมครับครับครับ
ไปดูหน่อยครับรถอยู่ไหนครับ
โอ้โหไปด้วยกันนะครับเอ้ยเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
เดี๋ยวขอไปด้วยคนนะครับ แล้วเวลาออกไปกันเนี่ยมันออกไปทั้งขบวนกันอย่างนี้เลยเหรอครับมันจับทุกวันหรือเปล่า
ค่ะทุกวันค่ะเขาจะมีมาทุกวันค่ะ
เหรอฮะมันเอาจับแมงดาทุกวันโอ้โห
ค่ะ ถ้าว่างเขาก็จะมากัน
ครับมากันทีประมาณกี่คนครับเนี่ย
10 กว่าคนก็มีค่ะ
โอ้แล้วรถ 4-5 คันอย่างนี้เลยเหรอมาเป็นขบวนอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าพวกรถเขาก็จะมากันเป็น
โอ้โห เขาพากันเฮ็ดหยังหลายแท้
เขาจับแมงดาครับ ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยบ้านจันงูอำเภอปางกูครับ
ผมเคยเห็นแต่ว่า เขาจับแมงดากันตอนกลางคืนนะครับที่เอาไฟล่อแต่ที่เนี่ยทำไมเขาจับกันกลางวันแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ล่ะครับ
ครับบ้านนี่เขาจับกลางเว้นกลางวันครับ
ครับ
เขาจับกลางวันครับ
โอ้แล้วมันมายังไงล่ะครับกลางวันนะเอาพระอาทิตย์ล่อไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ครับมันมาลงเป็นธรรมชาติเลยครับ
เลยครับมันมาเดือนไหนมั่งครับ
มันช่วงมกราถึงเดือนเมษาครับ
ครับ แล้วเขาจับแมงดากันเนี่ยเขามีวิธีการจับยังไงล่ะครับ
เขาใส่รถไถมาย่ำครับแล้วก็วิธีการย่ำด้วยสวิงครับ
ไถกันลงไปเลยอย่างนี้เหรอครับแฉะๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วทำไมมันอยู่ในน้ำล่ะครับมันไม่จมน้ำตาย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมีมาทุกปีครับ
ครับมันมาจำศีลอยู่ในนี้ใช่ไหมครับพอเราลากกันไปใช้เวลานานไหมครับกว่าจะจับได้เสร็จหมด
ครับผม รถไถก็เดินไปแค่รอบสองรอบก็ขึ้นมาบนบกก็ มีแมงดาเต็มไปหมด
เหรอครับมันอยู่ในติดอยู่ในสวิงนะครับแล้วเราก็เอามาเปิดเลือกเอาเลยนะครับวันวันนึงเนี่ยเราได้เยอะไหมครับแมงดา
ครับผม ครับ ประมาณ400-500 ตัวครับ
อุ้ยอย่างนี้แต่ละบ้านแต่ละรถนี่ก็ได้เงินเยอะสิครับ
ครับผม
โอ้โหประมาณเท่าไหร่ครับถ้าคิดเป็นเงินจริง
ประมาณ 700-800ขึ้นไปครับ
ต่อวันอ่ะ
ต่อวันครับ
แหมถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากเลยนะครับธรรมชาติให้รายได้คนที่นี่อย่างดีเยี่ยมเลยแล้วมีคนที่อื่นแบบนี้มีบ้างไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ ทางอื่นเขาก็มาหาที่นี่เหมือนกันครับ
เพราะว่าที่อื่นเขาไม่มีหนองแบบนี้
ถ้าไม่มีหนองไม่มีทำ
ไม่มีแมงดาแบบที่ปรางกูนี่
ครับ
เฮ้ยเป็นไปได้อย่างไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันธรรมชาติมันเกิดมาเองครับ
นะครับ ครับทุกที่ก็มารวมกันจับแมงดาที่นี่กันเหมือนกัน
ครับ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วไปดูกันครับผู้ใหญ่โอ้โห
โอ้ หลายครับแถวว่า
นี่มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยแมงดาเยอะไปหมดโอ้โห มีหญ้ามีอะไรติดกันไปหมดโอ้โหครับเอาค่อยๆเด็กๆก็จับได้นะครับเนี่ย
ได้เหมือนกันต้องระวังนะครับ
อ๋อครับแล้วอย่างนี้เขาไปขายที่ไหนอ่ะเขาจับได้แล้ว
เขาไปขายไอ้ ตามหมู่บ้านครับ
ตามหมู่บ้านมาซื้อเองเหรอครับโอ้โห
ครับเอา ไปขายตามหมู่บ้านนี่3 ตัว10
ครับ
บาท3 ตัว 10ครับผม
3 ตัว10 บาทนะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากเลยนะ
ตัวผู้2 ตัวแล้วก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่งใส่ถุงยางรัดแล้วก็เอาไปขายตามหมู่บ้านเลย
ครับ โอ้โห ก็ไปจากที่ปรางกูนี่แหละ
ครับผม
นะครับ มาพื้นที่ไกลปืนเที่ยงอย่างเงี้ย ได้เห็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นเลยอะครับ
มาเห็นซื่อๆว่าไรนะครับต้องกินน้ำพริกแมงดาที่นี่น้ำครับ
มันมีอาชีพหนึ่งที่ชื่อเหมือนแมงดาถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นอยู่ก็เลิกซะจริงไหมพวกเรา
ไกลปืนเที่ยงไม่ได้ยินเสียงปืนมันดังเปรี้ยงไม่อาจจะรู้เลยว่าตอนนี้เที่ยง คนเขาทำอะไรกันอยู่ ไกลปืนเที่ยง